สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by ชนะการ .com ผมโจ๊กเกอร์ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Unbox นะฮะ วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับมา Unbox กันนะครับ ก็คือ OPPO Reno 3 Pro นะ นี่อยู่ต่อหน้าผมแล้ว มาทั้ง สอง สีเลยนะ ตัวนี้จะเป็นสี Midnight Black นะครับ แล้วก็กล่องนี้จะเป็นสี Auroral Blue นะครับผมนี่มา สอง ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับ แกะทีละตัวแล้วกัน เริ่มจากตัว Midnight Black ก่อนนะฮะ นี่มันมีแจ็คเก็ตนะ สังเกตแจ็คเก็ตไหมหน้าตาเหมือน Find Series เลยนะ มันดูแพงดีนะฮะ ดูหรูหรา เพราะมันคือ Reno Series นะฮะ นี่เปิดมานะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ดูจากกล่องเล็กๆนี้ก่อนนะฮะ นี่เลย มีเคสใสครับ นี่มีเคสใสนะ เนื้อดี เนื้อดีเลยบอกเลยว่าเนื้อดีนะครับ เคสใส โอเค แล้วก็คู่มือครับผม ที่อ่านกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิม โอเค หมดละ แล้วก็มีตัวเครื่องครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวสี Midnight Black เลยนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะฮะ นี่ คือ body ต้องบอกว่าดีไซน์มันเหมือนรุ่นใหญ่เลยนะ มันดูแล้วคล้ายๆกับตัว OPPO Find Series มากๆ เหมือน OPPO Find สอง มากๆอะฮะ ดูดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับผม ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะ ตัวนี้รองรับเลยนะครับ เป็น VOOC สี่จุดศูนย์ นะ อ่า ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้รองรับ VOOC สี่จุดศูนย์ แล้วนะ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็หูฟังนะครับ มีหูฟังให้นะฮะ เป็น earbud นี่ เดี๋ยวมาดูอีกสีหนึ่งดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Auroral Blue นะฮะ ดูกันว่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับ ชึบเข้าให้นะฮะ ว้า เป็นไงล่ะ สวยไหม นี่ ตัวนี้ Auroral Blue นะ ส่วนตัวนี้เป็น Midnight Black นะครับ ให้เทียบกัน แน่ ชอบสีไหนมากกว่ากันครับ สวยไหมสวยไหมชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนในกล่องก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องแกะแกะละ มันเหมือนกันนะครับผม มาเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัว Midnight Black เนี่ย จริงๆก็เหมือนกันแหละสเปคกันนะครับ บอกเลยว่าหน้าตาดีนะฮะ อย่างที่บอกว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนกับ OPPO Find Series นะ สวยมากๆนะครับ แต่วัสดุจะดูแบบเอ่อลดลดความพรีเมียมลงหน่อย เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นโลหะและกระจกใช่ป่ะ ตัวตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็กระจกนะฮะ ฝาหลังนี่จะเป็นกระจก Gorilla Glass ห้านะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นเป็น Gorilla Glass ห้านะฮะ แล้วก็หน้าจอมีขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ เป็นหน้าจอ Super AMOLED ความสว่างสูงด้วยนะ มันความสว่างสูง max สุดเนี่ยคือ แปดร้อย nit เลยนะฮะ สามารถสู้แสงได้ดีนะครับผม แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกล้องหน้าคู่นะ รุ่นแรกของ OPPO นะ OPPO ไม่เคยมานะฮะ เป็นกล้องหน้าคู่แบบนี้นะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยแบบเจาะรูนะครับ นี่สวยเลยนะฮะ ความละเอียดสูงด้วยนะครับ ความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านนะนะครับ สี่สิบสี่ ล้าน f สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็บวก สอง ล้าน f สองจุดสี่ นะฮะ ความละเอียดสูงมากนะครับ เซลฟี่สวย สวยแน่นอน ผมลองแล้ว ชอบมากๆนะฮะ เป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่า King of Selfie ได้เลย OPPO อ่ะนะฮะ เดินมาตลอดนะครับ ส่วนกล้องหลังนี่นะครับ มาพร้อมกล้อง สี่ เลนส์เลยนะ นี่ให้กล้องมาเยอะนะครับ คือกล้อง สี่ เลนส์นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ความละเอียดสูงมาก หกสิบสี่ ล้านนะครับ f หนึ่งจุดเจ็ด เป็นกล้อง wide นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียด สิบสาม ล้าน f สองจุดสี่ เอ้ย เอ่อ f สองจุดสี่ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง tele นะครับผม แล้วก็ แปด ล้านนะครับ เป็น Ultra Wide f สองจุดสอง นะครับ แล้วก็กล้อง สอง ล้าน เป็นกล้อง mono f สองจุดสี่ นะฮะ นี่ ความละเอียดกล้องเนี่ยดียังไงใช่ไหมฮะ ตัวนี้รองรับนะครับ เป็นกล้อง wide นะฮะ เป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ตัวนี้ Ultra Wide ได้สวยมากด้วยนะ ดูดีมากๆ แล้วก็รองรับนะครับ ซูม หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็สามารถรองรับเป็น digital zoom นะ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เอ็กซ์ ครับผม นี่นะฮะ ครบช่วงเลยนะครับ แล้วเวลาถ่ายภาพวิดีโอเนี่ยก็สามารถใช้ซูมได้นะ รองรับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ ครับผม นี่ มันดีอย่างนี้แหละ แล้วถามตอนถ่ายวิดีโอนะฮะ มันมีมาพร้อมกับ ฟีเจอร์ Super Steady ด้วยนะฮะ ก็คือระบบกันสั่น มันกันสั่นขั้นเทพเลยตัวเนี้ย คือจะบอกเรื่องฟีเจอร์กล้องเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ ผมบอกเลยว่าไม่แพ้รุ่นพี่ เอางี้แล้วกันนะครับ ลองแล้วไม่แพ้รุ่นพี่เลย ถ่ายได้ดีมากนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพหน้าชัดหลังละลายได้สวยด้วยนะครับ รุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวมีตัวอย่างภาพถ่ายแทรกให้ดูกันนะฮะ นะครับผม อาจจะเห็นตอนตอนนี้อาจจะเป็นอยู่ท้ายบทความก็ได้เดี๋ยวดูกันนะฮะ ในในท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนสเปคภายในเนี่ยผมอยากจะบอกเลยนะว่าตัวนี้มันเหลือกินเหลือใช้นะฮะ มาพร้อมกับเอ่อ MediaTek นะครับ Helio พี เก้าสิบห้า นะฮะ มาพร้อมกับ พี เก้าสิบห้า นะ แล้วก็แรมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแรม แปด กิกเลยนะ นะครับ แล้วก็รอมนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นไง ฟังไม่ผิดนะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ จุใจกันไปเลยนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะฮะ work มากๆนะฮะ work มากๆนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะ คือแบตอึดอะผมบอกเลยว่าแบตอึด สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับผม และอย่างที่บอกไปนะครับ รองรับ VOOC สี่จุดศูนย์ นะ สามสิบ วัตต์นะครับผม คือชาร์จเร็วมากนะครับ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีอะชาร์จได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ว้าเป็นยังไงล่ะ ยี่สิบ นาทีนะครับ ใช้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาคุณตื่นนอนอีกแล้ว ใช้มุกเดิม ตื่นมาตอนเช้าคุณลืมชาร์จแบต แล้วคุณจะต้องออกไปข้างนอก อุ๊ย ทำไงดีแบตจะหมดแล้วอะ คุณไปอาบน้ำครับผม แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ กลับมาแบตเหลือกินเหลือใช้ครับ ให้คุณใช้ต่อได้ เอ๊ะ เป็นไงล่ะ ดีเลยนะครับ ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งเรื่องสีนะครับ ก็ชอบสีไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างสี Midnight Black แล้วก็ Aurora Blue นะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าถามผมนะ ถามผมผมรอบนี้ผมชอบ Midnight Black นะ ผมว่ามันเท่ดีฮะ มันเป็นสีแบบสีดำแล้วเหลือบเงินเงินน่ะ เออ มันดูแบบสีดำเหลือบเงินเท่ๆอะฮะ เทาๆแบบถือแล้วดูหล่อนะฮะ แต่ว่าสี Aurora Blue นี่ก็สวยมากนะ มันอารมณ์แบบ มันมีเวลาคุณเฉียงเฉียงไปเฉียงมา มันมีการแบบเปล่งประกายอยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยอะเหมือนแบบเปล่งรัศมีออกไปอะ มันดูพิเศษมากอะฮะ มันดูพิเศษมากๆ สวยมาก สวยทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็มี character ที่แตกต่างนะ ถ้าเกิดคุณต้องการความชายชายนะฮะ shiny อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องตัวนี้เลย Aurora Blue นี่ตอบโจทย์นะครับผม เรื่องกล้องนี่อย่างที่บอกไปนะว่าดีมาก ก็ดูตัวอย่างภาพถ่ายกันนะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะบันทึกวิดีโอนะฮะ บันทึกได้ที่ โฟร์ เค ด้วยนะ สามสิบ เฟรมนะครับผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยบันทึกได้ที่ Full เอช ดี นะครับ นี่มีโหมด Super Slow Motion ด้วยนะฮะ บอกเลยว่าเรื่องฟีเจอร์กล้องนี้จัดเต็มมากๆ แล้วกล้องสวยมาก เดี๋ยวมีตัวอย่างจัดเต็มให้ดูกันนะครับ ส่วนราคาตอนนี้มันเพิ่งเปิดตัว ซึ่งยังไม่เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ ผมก็เลยไม่รู้ว่าราคาเปิดตัวเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะแพง เอางี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าไม่น่าจะแพงมากนะครับ น่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ เอางี้แล้วกัน ผมว่าอยู่หมื่นต้นๆ ราคาน่าจะไม่โดดแน่ๆครับ ผมว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่ผมคิดจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ กับราคานี้นะ ผมแนะนำเลยเป็นการส่วนตัวว่าน่าซื้อมากๆนะครับ คือเวลาคุณจับถืออ่ะ มันเป็น feel แบบว่า เอ่อ เหมือนคุณถือเรือธงอ่ะ เอางี้แล้วกัน เวลาคุณถือรุ่นนี้นะ เหมือนกับคุณถือเรือธงอยู่ มันให้ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันมากนะฮะ ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกล้องเนี่ย ผมว่าคนที่ชอบถ่ายรูปนะ ไม่ควรพลาดกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะ ของดีครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเรานะฮะ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ Facebook Twitter Instagram นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเราครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับคลิปดีๆของ Mobile Guru นะครับ สวัสดีครับ